อ่ะโอเคก็ สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่อง MHUb นะฮะก็อยู่ในเกมCookieRun Kakao นะครับก็ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 13 นะครับ ก็มีการทดลองนู่นนี่นั่นสักเยอะสักนิดนะฮะสำหรับผมนะฮะ ก็ไปเจาะลึกข้อมูลอะไรมานิดหน่อยครับแต่ก็ ใครว่ากันคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็ อ่ะก็จะเป็นตัวนะครับ ตัววนนะครับ ตัววนด่านนะครับซึ่งไม่ใช่ไฟล์นะครับซึ่งไม่ใช่ไฟล์อันนี้บอกก่อนอันนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ไฟล์นะครับโอ้แล้วผมกดเข้ามานี่ผมขี้เกียจกดออกมาเลยโอเค ไม่ใช่ตัวไฟล์นะครับที่เราจะเอาไปลงนะโอเคประมาณนั้นนะฮะตอนนี้ผมลบข้อมูลออกแล้วนะครับผมจะให้ดูความแตกต่างกันนะครับโอเค จะเป็นตัว APK นะครับก็คือสามารถเอาไปลงได้เลยนะครับก็เครื่องไหนที่ไม่ได้ root นะครับเครื่องที่ไม่ได้ root ก็สามารถใช้ด่านวนได้เหมือนกันนะครับก็คือ เอาง่ายๆก็คือเป็นตัว APK นะครับหรือว่าเป็นตัวเกมเลย เป็นตัวเกมแบบคุณไม่ต้องไปลงไฟล์อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ผมพูดในข้อดีมันก่อนแล้วกันนะครับข้อดีนะครับ มันจะมีทั้ง1ด่านวนนะครับ2ตัว32บิต1ด่านวน2ด่านวน2 32บิต3ปลดล็อก skill ด่านน้ำแข็งก็คือสามารถกด boost ได้ในด่านน้ำแข็ง อะไรอีกอะข้อ4ปลดล็อก คุกกี้นางฟ้าทะเลอันนี้ไม่มั่นใจว่าปลดได้หรือยังนะครับคนที่ทำนี่เขาบอกว่าเหมือนเขาลืมเอาใส่มานะครับแต่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ4อย่างนี้นะครับ ก็ข้อดีมันก็เยอะนะครับแต่ข้อเสียมีอย่างเดียวนะครับ ที่ผมคิดว่ามันเป็นข้อเสียเลยนะครับ ข้อเสียแรกก็คือ โอ้ยไม่ใช่ข้อเสียแรกสิข้อเสียเดียวนะครับก็คือเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ไม่ใช่ภาษาไทย ถ้า <laughs> ใครซีเรียสเรื่องภาษาไทยก็ต้องมีตัวเกม2ตัวแล้วกันนะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าต้องมีตัวเกม2ตัวแต่ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสก็คือ เล่นอย่างเดียวไม่สนโลกอ่ะโอเคนะครับก็ตามนั้นฮะก็สามารถโหลดไปใช้ได้ทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับ กับตัวธรรมดานะครับ จับตัว mod ธรรมดาเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มานะครับ32 บิตเนี่ยที่ผมเคยแจกไปแล้วนะครับล่าสุดครั้งก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าไปเลยครับ เข้าเกมเลย ตัวเกมนี้จะเป็นตัวเกมธรรมดาครับยังไม่มีไฟล์ยังไม่มี mod วนนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปกลับมานะครับ อ่ะโอเคผมล็อกอินแล้วนะครับก็สามารถกด skip คลิปวิดีโอนี้ข้ามไปจนถึงตัวตรงที่ว่าเข้าเต็มตัวละครได้เลยนะครับถ้าเกิดใครไม่เบื่อฟังเสียงผมก็อ่ะฟังต่อไปนะครับ <laughs> อันนี้ว่าไปนะครับ ก็มันจะโหลดข้อมูลสักนิดหน่อยนะครับค่อยๆว่ากันไปครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ผมอยากทำจอใหญ่อย่างนี้ไปตลอดเลยวะ แต่เวลากดย้อนกลับมาดิ back กลับมาดิมันต้องไปกด back กลับใน LD Player เนาะ <coughs> ยิงเขาบอกว่ามีมูมู9ดีเหมือนกันนะลื่นเหมือนกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบ LD Player มากกว่าครับก็เลย ไม่ได้ไปลองนะครับเหมือนที่เขาว่ากันมานะครับ โอเคนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้เป็น ID ผมที่ปั้นไว้นะครับอันนี้ผมปั้นไว้นะครับ เพื่อจะมาทำคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับโอเค ID หลักผมตอนนี้เวล30แล้วผมรอดแล้วเว้ย ID หลักผมอะชิวๆแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปใส่ โค้ดแจกเพชรกันก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าใครรู้หรือยังนะฮะเรื่องแจกเพชรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะดึงโค้ดมาสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ดึงมาจากหน้าเดสก์ท็อปแป๊บหนึ่งนะฮะ สักครู่นะเพื่อน โอเคโค้ดนะครับวิธีการใส่โค้ดนะครับผมทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเพื่อนๆมาไปเอาไปคัดลอกใส่กันเองนะ ก็วิธีใส่โค้ดนะฮะก็กดมาที่ตรงนี้ครับฟันเฟืองตรงนี้ข้างๆนะครับมาขวามือนะครับ ตัวนี้เป็นภาษาไทยหรือเปล่าวะเนี่ยไม่เป็นภาษาไทยนี่หว่าลืมไปอ๋อภาษาไทยอยู่บูทโอเค เปิดฟรีฟันเฟืองนะครับกด ตรงนี้นะครับ ขวาสุดนะฮะแล้วก็กดที่กรรไกรนะครับ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับมันก็จะมีช่องให้เราใส่นะครับโอเคมันก็จะมีเป็นคำๆไปนะครับ มันจะมีเป็นคำๆไป ลืมเลย เดี๋ยวไปดูที่ตัวเกมกันก่อนครับตัวเกมตอนนี้เรามีอยู่17เพชรนะ17เพชรเนี่ยเห็นไหม17เพชรนะฮะโอเค มันก็จะมีเป็นคำๆไปนะฮะเพื่อนๆก็เอาคำมาใส่นะครับนี่1คำ 2 3 4นะครับกดปุ๊บมาปุ๊บ ขึ้นไหม หรือว่าดีนี่เคยรับแล้ววะ ชิปหายแล้ว ไอดีผมเคยรับแล้วเหรอวะไม่ใช่ดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแล้ว ไอดีผมไม่เคยกดรับนะ เอาไหมโอ้โหเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดที่2เลยแล้วกันอะไรวะเนี่ย มันอันนี้เหรอวะล็อกเครื่องเหรอไม่ใช่ดิ ใช่ละ เอามาอันนี้อันเป็นอันที่2นะ โอ้ยมันจะเปิดคลิปมาแบบไม่เฟลหน่อย เฟลแต่คลิปแรกเลย โอเคเพชรขึ้นแล้วนะครับอันนี้เพชรขึ้นแล้ว ผมว่าต้องมีผิดพลาดแน่เลยสำหรับโค้ดแรกเนี่ยเดี๋ยวลองโค้ดแรกกันใหม่ ผมอาจจะก๊อปยาวเกินไปแน่เลย โหมันยังเป็นโค้ดเก่าอยู่เลย ต้องลบออกเอง ผมอาจจะก๊อปวางเกินเยอะเกินไปเนี่ยฮะโอเค ผมจะค่อยๆก๊อปแล้วกัน เรียบร้อยนะครับได้แล้ว ทำไมเพชรไม่ขึ้นวะคืออะไร <laughs> หรือมันขึ้นไปแล้ววะไม่มั่นใจนะอ่ะช่างมันนะครับช่างมันเพชรก็ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โค้ดไว้กันนะครับไอ้ทิ้งลิงก์โค้ดไว้แล้วกันนะครับ อะไรวะเนี่ยโอ้โหผม fail ตั้งแต่เปิดคลิปเลย ปิดคลิปเลยดีมั้งนะครับหยอกหยอกทีนี้เราไปกดซื้อบูธก่อนครับ กดซื้อบูธก่อนเลย โอ้ยอยากขยายเขาอย่างเงี้ย <laughs> อยากเล่นกอใหญ่ อ่ะทีนี้ไปด่านน้ำแข็งครับด่านที่1เลยครับ ด่านน้ำแข็งด่านแรกเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเข้าไปแล้วผมจะกดบูทให้ดูแล้วกันนะครับ สมบัติที่ผมใส่ประมาณนี้นะครับโอเคไป โอเคกดบูทไปครับ ปืน ถ้ามันไม่มีด่านวนนะครับมันก็จะจบ นะครับแต่มันก็จะขึ้น สวรรค์ก่อนแล้วกันนะครับ เล็กน้อยนะครับมันก็จะเข้าประตูไปจบนะครับ โอเคเวล9โอเคในกรณีแบบนี้นะครับถ้าเรา อยากจะได้กุญแจเพิ่มเรากลับมาด่านหนึ่งใหม่นะครับอันนี้จะเป็นทิกนะกลับมาด่านใหม่นะครับแล้วก็จะมันถ้าเกิดเราขึ้นโบนัสนะครับมันจะได้บุตรกุญแจ2ดอกนะครับเราก็ไปเลยนะครับ ได้กุญแจฟรี2ดอก ไป แล้วกดอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือมันการันตีขึ้นโบนัสแน่นอนเลยแล้วนะครับ โอเคมันก็จะประมาณนี้ อันนี้ในกรณีที่มันไม่มีด่านวนนะ แจ้งไว้ก่อนนะครับ ได้กุญแจ2ดอกนะครับเราก็กดใช้เลยไหม ก็ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่กดใช้นะครับเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับทีนี้ เดี๋ยวจะออกตัวเกมละ ผมขออนุญาตออกตัวเกมนะครับ ผมจะให้คุณดูความแตกต่างทีนี้ผมลบออกไปเลยนะครับผมไม่มั่นใจว่า ลากมาวางทับกดวางทับเลยไม่มั่นใจว่ามันจะทำให้ใช้งานได้เลยไหมนะครับแต่ว่า ผมจะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันลองมาทดด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลากไฟตัวเกมผู้ผิดนะครับไม่ใช่ไฟล์นะครับผมจะลากตัวเกมนะครับที่ทำการ ยัดไฟล์ทุกอย่างนะครับลงมาแล้วนะครับกดลากแล้วก็วางเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้น มันขึ้นติดตั้งยังวะโอเคในหน้าจอผมมันขึ้นติดตั้งละ ให้เพื่อนสังเกตไหมว่า ชื่อนะครับ CookieRun เมื่อสักครู่นี้นะครับ มันเปลี่ยนจากภาษาเกาหลีเป็นภาษานี่ครับ CookieRun Kakao 10.72 นะครับผมจะไม่ทำการเปิดGG ก่อนนะครับโอเคไป โอเค จะวิ่งแบบปกติแบบไม่ต้องเปิด GG ก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ มีคนทักมา <laughs> โอเคนะครับเขาจะเป็นตัวปกตินะครับก็เราซื้อบูธอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาว่ากันหยิบย่อยนะครับทีหลังนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับผมน่าจะประมาณ20นาทีคลิปนี้ผมว่า โอเคกด นะครับ กดนะครับ ไม่มั่นใจว่าใช้ตรงนี้ได้ไหมนะครับหรือว่าเลื่อนมาตรงนี้ได้นะครับไม่มั่นใจนะลองกดไปเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตกดไปเลย ทีนี้มอดมันจะเป็นด่านวนแล้วทีนี้ ไปนะครับ มาดูครับมันเป็นด่านวนไหมนะครับจะได้รู้กันไปนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ลงไฟล์อะไรเพิ่มเติมนะโอเคคลิปก็ไม่ได้ตัดนะไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับ นะครับว่าเนี่ยเห็นไหมสังเกตนะมันเป็นด่านวนละ ก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะครับก็คือเอาแค่ยัดไฟล์เข้ามาก็จบเลยนะครับโอเค เห็นไหมด่านมันก็วนปกติเห็นไหม ก็คือไม่ต้องเอาไฟล์อะไรมายัดแล้วนะครับก็คือตัวเกมนี้ก็คือมีด่านวนอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ก็สะดวกกับคนที่เล่นในโทรศัพท์ที่แบบว่า ไม่ใช้ GG นะครับ คนที่แบบมีเล่นในเขาเรียกว่านะแอปจำลองนะครับคุณก็ ไม่ต้อง ลงเขาเรียกว่านะไม่ต้องลง โคลนแอปนะครับก็สามารถ เล่นได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดไม่ใช้พวก GG นะครับก็สามารถวิ่งปั๊ม EP อย่างนี้ได้ปกติเลยนะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้ไปแบบซื้อพวกไอ้นี่ครับไอ้ตรงหัวใจตรงเนี้ยก็จะมีให้อัพอยู่ใช่ปะ ให้เพื่อนๆไปอัพมาจนมันเต็มอ่ะ อัพจนเต็มอ่ะง่ายๆอัพจนเต็มนะฮะEP ก็จะได้ ประมาณ 15,000 นะครับต่อรอบนะอันนี้สำหรับ คนที่ไม่ใช้ GG อะไรเลยนะครับโอเคไม่ได้ใช้ อะไรเกี่ยวกับ GG นะครับทีนี้ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับหลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ ผมไม่ผ่าน quest เหรอมันผ่านแล้วนี่อ๋อน่าจะเป็นด่านวนมันก็เลยไม่ผ่าน อันนี้จะพูดให้เพื่อนเพื่อนฟังก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าเวล up นะครับกุญแจตรงนี้นะครับกุญแจตรงนี้มันก็จะ reset ขึ้นมานะครับ สมมติว่าเรากดไป สมมติจะกดไปนะปุ๊บมันก็จะลงกุญแจมันจะลงมาตรงนี้นะครับกุญแจข้างบนนี้ก็จะเหลือ0แล้วก็จะติด cooldown 15 นาทีแต่ถ้าเกิดว่าเรา level up ระหว่างที่กุญแจ cooldown นะครับ กุญแจก็จะกลับมา3ดอกเหมือนเดิมนะครับให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นะ กดปุ๊บกุญแจหายไปไหมกุญแจหมดแล้วนะครับแล้วก็วิ่งปกติเลยครับ กด boost อีกรอบไปครับ คลิปนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ในการรับชมยาวสักนิดนะฮะ ก็จะมี2อย่างที่ผมจะต้องทำนะครับในคลิปนี้นะ โอเคตามจริงเราโดดเก็บกล่องก็ได้นะแต่ว่า เก็บสักหน่อยก็ยังดีครับไม่รู้โดดแต่โดดโดนไหมนะครับ ค่อยว่ากันไปฮะไม่โดดโดนเปล่า เพราะว่าน่าจะไม่ทันอันนั้นไงไม่ไปแล้ว <laughs> โดดไม่ทันนะฮะ มันจะโดดไม่ถึงด้วยมั้งมันต้องเป็นตัวใหญ่ถึงจะโดดถึง โอ้โห มันบินสูงเกินนะฮะ เอามันต้องเข้าประตูมันถึงจะโอเคเข้าใจละ โอเค เออนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกุญแจกันครับ โอเคเบล10กุญแจ เนี่ยเห็นไหมกุญแจก็จะกลับมา reset เหลือ3ดอกเท่าเดิมนี่ครับเห็นไหมมันก็จะ นะครับ level up ปุ๊บกุญแจมาปั๊บเนี่ยก็วิ่งได้ต่อนะครับทีนี้ หลายคนก็ถามมาเรื่อง ตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับทำไมบางคนมี3อันบางคนมี2อันพี่ ผมงงอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวอันดับแรกเราไปปลด เจ้าตัวคุกกี้ก่อนนะครับ5ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวไปปลดคุกกี้นะครับ5ตัว ตัวนี้ตัวที่1 2นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5นี่ถ้าเกิดผมแนะนำให้มาปลดตัวนี้นะครับนินจา ตัวที่5ปุ๊บมามี2ช่องมี2ช่องแล้วทีนี้ก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเวล25นะครับเวล25เราก็สามารถ ทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะเวล25เราทำการปลดล็อกนะครับช่องที่ ช่องใส่สมบัติช่องที่3นะครับในสำหรับมือใหม่ที่เขาไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลอง ผมออกแป๊บเดียวนะครับผมจะเปิด GG ขึ้นมา มีอะไรเด้งไหมโอเคไม่มีอะไรเด้ง เข้าเกมปกติโอเค ทีนี้ก็จะหาโค้ดเป็น นะผม ใส่อะไรไว้หรือเปล่า XA อย่างเดียวแล้วกันนะฮะโอเคไม่เอา CA ละ 1 1 2 1นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 1100701นะฮะ 1100701นะครับ ปั๊บ ทีนี้เราก็จะไปซื้อตัวนางฟ้ากัน ก็ใช้เงินประมาณ10380นี่ฮะ ก็คือเราง่ายๆนะครับอันนี้ผมอธิบายก่อนแล้วกัน ผมจะทำการอัพ อัพเจ้าตัวนี่ครับ เนี่ยครับสมบัติของคุกกี้ มันชื่ออะไรแล้ววะ <laughs> ผมลืมคุกกี้เนี่ยคุกกี้ล่าเริงปะหรือว่าอะไรสักอย่าง <laughs> ผมลืมชื่อไปแล้ว โอเคครับผมจะทำการอัพนะครับ อัพขั้นมันนะครับทีนี้มันต้องใช้ เศษนะครับที่ได้จากการ ปั๊มกล่องใช่ไหมที่ว่าเพื่อนๆกับปั๊มกล่องกันเนี่ยทีนี้มันต้องใช้ ผงวิเศษนะครับหรือว่าน้ำยาตัวนี้นะครับหรือเขาเรียกว่าผงวิเศษแล้วกันนะครับ ทำการใช้นะครับ30ผงวิเศษบวก150นะครับก็จะเป็น180นะฮะ180ผงวิเศษนะครับโอเคทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปปั๊มกันนะฮะ ปึ๊บกดที่นางฟ้านะครับใช้1380แบบกด1ที เฮ้ยมัน เดี๋ยวนะ เหมือนมันต้องมี original มันดีกว่าโอเคเข้าใจแล้วมันเพื่อนโอ้โห fail อีกแล้วผม fail อีกแล้ว อะไรวะเนี่ยมันต้องเหมือนมันต้องมี original มันก่อนนะครับซึ่ง original ตอนนี้ เราจะต้องทำการอัพตัวเนี้ยนะครับ เอาใบไม้มานะครับ โหยผมต้องปั๊มเงินแล้วก็ต้อง pause คลิปหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม pause คลิปแล้วกันนะครับ stop คลิปแป๊บเดียวนะครับผมไปปั๊มเงินมาให้แป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆได้ดูกันแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับก็เป็นตัวละครเดิมนะมาเดี๋ยวหาว่าซื้อไปทำตัวละครใหม่มาหรือเปล่านะครับก็ไปปั๊มเงินมาแล้วนะครับได้900,000นะครับโอเคเราก็ทำการอันดับแรกนะครับก็ทำการอัพตัวละครไปเลยเอ้ยถูกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยอัพให้มันเต็มนะครับจนเราได้เนี่ยครับ จนเราได้มา โอเคได้ใบไม้มาแล้ว สวยงามอันนี้เอาทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวผมเอานิยัตเข้าไว้ก่อนนะครับมันจะได้ อันนี้คือเราเนี่ย เดี๋ยวเอานิยัตไว้ก่อนเลยกันนะครับโอเคทีนี้ มาหาโค้ดเหมือนเดิมครับ101201 ดีวอร์ด ค้นหาไปนะครับโอเคทีนี้ก็เปลี่ยนเป็น อะไรแล้วนะโอ้โหลืมซะแล้ว1100701 1100701โอเค ใช่นะครับ ทีนี้มันจะยังซื้อไม่ได้ผมกดขออนุญาตกดตรงนี้ ปุ๊บมันจะได้ไม่ต้องไหลไปไกล ทำการกด ขายเลยนะครับชึบโอเค ใช้180ใช่ไหมโอเคกดซื้อครับ ปุ๊บไอ้นี่ก็จะกลับมา เห็นไหมปุ๊บนี่การปั๊มผงนะฮะได้300แล้ว เดี๋ยวผมจะปั๊มเผื่อไว้เลยแล้วกันนะครับผมทำ3ชิ้น ก็ผิด โอเคเดี๋ยวทำการปั๊มเผื่อไว้เลยนะครับเผื่ออนาคต โอเคอีกสักทีนึงนะครับน่าจะได้ละ โอเคเอา800ก็น่าจะพอแหละนะครับทีนี้เราก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ ทำการผสม <coughs> ตรงนี้นะครับแล้วก็ซื้อเลยนะครับใช้ในไอ้ผงวิเศษชื่อเลยนะครับชื่อวาซันซื้อเลยนะครับ เนี่ยกดซื้อเลยครับนะเห็นไหมได้ส่วนผสมแล้วแล้วกดผสมได้เลยครับ ใช้เหรียญก็พอนะครับมันเป็นขั้น ต่ำนะโอเค มันก็จะได้ EXP นะครับ 5% นะครับแล้วก็เหรียญคูณเหรียญอีก 3% นะ โอเคทีนี้เรา ทำการ อัพแล้วนะครับทีนี้เราถ้าเกิดเราจะได้ สมมติว่า พี่ถ้าผมอยากได้ตรงนี้เพิ่มเหรอครับที่มันอัปเกรดเพิ่มนะครับให้ไปที่ตัวคุกกี้นะครับล่าเริงนะครับใช้เพชรนะฮะ5เพชรนะครับทำการซื้อผมซื้อให้ดูเลย ปึ๊บเห็นไหมมานี่ ปึ๊บแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับปั๊บปั๊บ ปั๊บเหมือนเดิมนะครับทำการผสม พามนะครับโอเคเสร็จแล้วทำการอัปเกรดนะครับ ไปทำการอัปเกรดกัน ผมคนดวงดีน่าจะตีติดยาวๆครับ นี่ ว่าไป6แล้ว7 8 9เป๊ะเห็นไหม ตีอีก ตีอีกตีอีก เอาไปครับมันเต็ม โอเคทีนี้ ถ้าเกิดเป็นแปลภาษาไทยนะครับข้างบนมันก็จะเป็น บวกค่าประสบการณ์อีก 10% บวกเงินอีก 5% นะฮะ บวกเหรียญเงินอีก 5% ฉะนั้นแล้วเราจะได้ทั้งหมด 20 นะครับบวกกับตัวนี้อีกเป็น 12 เป็น 32 32 มาคูณ 2 อีกมาคูณ 2 ตรงนี้อีกไปให้ดูอีก มาคูณ 2 ตรงนี้อีก กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดสมัครใหม่ได้ EP คูณ 2 อีกเห็นไหม6 วันโอ้โห มันจะคูณไปไหนนะฮะเพี้ยนๆนะฮะ ทีนี้หลักงานนะครับ ปั๊มนะครับ EP นะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มให้ดูสักรอบแล้วกันนะครับ สิ่งที่ safe ที่สุดในตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนที่เราปั๊มผงวิเศษเมื่อกี้นะครับเป็น2003ปั๊บโอเค เราก็จะซื้อนางฟ้า ปึ๊บ 1,200นี่เป็นเหรียญคูณ2ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะเรื่องเหรียญคูณ2นะครับระมัดระวังด้วยทีนี้ ผมอ๋อลืมไปเลยจะทำอะไรชิบหายแล้วผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ ตัว นี้แล้วกันนะครับตัว นินจาไปนั่นแหละ ตัวนินจานะครับเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็เดี๋ยว อัพนี่ครับหัวใจอัพเพิ่มไปเลย ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดนะฮะ ผมจะอัพให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อเป็น คลิปตัวอย่างแล้วกันนะโอเค เพื่อเป็นคลิปตัวอย่างแล้วกันนะ เมื่อจะได้เยอะ โอเคไม่เป็นไรเงินเราหาใหม่ได้นะครับมันตายตัวแล้วเงินเนี่ยมันปั๊มแป๊บเดียวก็ได้แล้วเงินเนี่ยฮะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับน่าจะ20กว่านาทีครับขออภัยด้วยนะครับ จริงๆอยากไลฟ์สดมากเลย พอปะพอเห็นไหมโอ้โห ทีนี้ไปครับ เดี๋ยวรับ quest ก่อนนะขอโทษรับ quest ก่อนให้มัน บางที quest มัน bug นะ รับ quest นะครับก็เดี๋ยวไปที่นี่เลยครับด่านน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวอุ้ยผมลืมซื้อไม้หรือเปล่าไม้สองหรือเปล่า ซื้อยังอ๋อมีแล้วนี่หว่า มันจัดไม้สองยังไงไม้สองผมขอเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเคครับ จะได้คูณด้วยไงEP นะครับเดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับ วิ่งให้ดู เราดูของที่เราเซตไว้เป็นหรือยังโอเคเซตเรียบร้อยนะครับ ป้ายนะครับ ป้ายวิ่งนะครับ ก็คือวิ่งให้มันตายไปเลยนะครับง่ายๆวิ่งให้มันตายไปเลย ในเราเลือดเราก็จะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ safe ที่สุดแล้วนะครับก็สามารถ ตั้งค่า auto click นะครับในไลน์ไม่ใช่ LINE Ranger ไป LINE Ranger ซะแล้วสามารถตั้ง auto click ในสคริปต์ ใน LINE Ranger โอ้ยใน LD Player โอ้โหตัว L มันเงินนะ ตั้งค่าสคริปต์ใน LD Player ได้เลยนะครับมันจะมี auto click อยู่เนี่ยเพื่อนก็ไปศึกษาแล้วก็ หาวิธีการทำสคริปต์ run เอาเองแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องจะรอผมก็ใช้เวลารอสักนิดนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดผมว่างผมก็มาทำให้ดูนะฮะถ้าผมไม่ว่างนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็รอต่อไปนะฮะ ก็วันนี้มีสอนกี่เรื่องครับเนี่ยวันนี้โอ้โหสอนหลายเรื่องเลยวันนี้ วันนี้แจกอะไรวะเนี่ยแจกตัวเกมวนแล้วนะครับ ความแตกต่าง ทำ สมบัติอัพสมบัติ ให้ดูอะไรอีกอะปั๊มผงวิเศษโอ้โหวันนี้ได้4อย่างเลยใครดูคลิปเนี่ย โอ้ยคลิปไอ้เรื่องมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เลือกก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณสัก3นาทีมั้งนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะเพราะว่าถ้าเกิดเงินขึ้น 25,000 ประมาณ 25,000 นี่จะอยู่ที่ประมาณ4นาทีกว่าๆนะครับ นี่ก็จะขึ้นหมื่นแล้วนะครับเงิน เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะครับเรื่อง EXP นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ EXP เกิน 99,999 ก็บินนะฮะ <laughs> ตัวละครก็บินเนี่ยตามนั้นเลยนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะตามสเต็ป โอเคไม้สองกันมาแล้ว อุ้ยลืมกด ลืมไปมันนึกว่าตัวเองตั้งสคริปต์ไว้เนี่ยโทษที ไม้สองมาแล้วนะครับ ตามจริงถามว่าใช้กับ โค้ดเลือดไม่ลดได้ไหมพี่ได้ครับ ได้นะแต่ว่า บางทีเรากะไม่อยู่กะไม่ถูกนะครับสมมติว่าคนที่เป็นมือใหม่มาปั๊มอ่ะคือแบบเขาเป็นมือใหม่จริงๆนะเขากะระยะไม่ถูกนะครับก็จะโดนแบนกันตามสถานการณ์นะครับตามสภาพไปเลยนะครับ ก็ถ้าเล่นอะไรอย่างนี้ก็ต้องยอมรับ ความเสี่ยงนะฮะอันนี้จะพูดกันตรงๆเนี่ยรับความเสี่ยงนะครับถ้าเป็นมือใหม่นี้ผมแนะนำว่าอย่าเอา ID หลักมาปั๊มนะโอเคใช้ ID ไก่ก่อนถ้าเราช่ำชองกับ ID ไก่แล้วนะครับ ID หลักก็จัดไปนะครับโอเคมาดูครับว่าตายแล้วจะได้ EP เท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าโดนแบนไหมนะฮะโดนแบนก็ว่าไปตามระเบียบ โอเคเงินนะฮะ ได้ 34,000 EP เท่าไหร่เอ่ย EP ได้ 43,000นะครับเงินได้ 34,000 แล้วก็ EP ได้ 43,000นะครับ ต่อรอบนะฮะโอเคมาก็ไป14นะครับ โอเคได้ตั๋วมาไปสุ่มของนะครับคลิปกี่นาทีเนี่ยโอ้ยปาไป26นาทีแล้วจะ30แล้ว <laughs> นานเกินนะครับคลิปนี้นะครับขออภัยด้วยนะจริงๆนะฮะอันนี้ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆที่คลิปนี้มันนานเกินไปนะ ปกติผมสไตล์ผมนี่จะทำคลิปแค่10นาทีก็หรูหราแล้ว ได้ของดีโชว์ไปทีนี้ อะไรวะนี่เฮ้ย โอเคก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแพลด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในคลิปนี้หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไฟล์เกมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดมาให้ใต้คลิปนะฮะ ก็ ถ้าอยากจะทำอะไรตามคลิปก็ค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรนะกอคลิปดูเอาเองแล้วกันนะครับโอเคทุกอย่างก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ยาวหน่อยขออภัยทุกท่านด้วยนะครับโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแมวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ